พ่อเฮ็ดอีกแล้วพี่น้อง
พี่น้องเห็นมาคุ้งเลยพี่น้อง
อ้าตก เบิ่งพี่น้องมาเลย
เอากันพี่น้องกุก
บานหมดแล้วพี่น้องมีบ่ทางสุดนี้ก็มี
มาเด้อ
ว้าลามมาฮอดผู้พี่น้อง
ลายเลยปะ
ลายเลย
เอา เอา
มันมีใบตองตอนมันจูมคนบ่เห็นพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวคอยจะเก็บเด้อพี่น้อง ดอกน้อยเนาะ
อ๋อนี่เห็นขักติดกัน
ว้าว
ยอดสุดยอดหาเห็ด
อืม
โอ้
อืม อืม
อื
อืม
ม คักอีหลีพุ่นน่ะพี่น้องมา
อืม
หามึงอีก ดอกยาวๆอวบๆพี่น้อง คักขนาดพี่น้องเอ้ย สบายดีสวัสดีผู้แม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะพนพยางคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกป่ามาหาเห็ดอีกแล้วพี่น้อง
เจอเลยพี่น้อง
เอื้อยเพิ่นกับพ่อเห็ดพี่น้องออกอยู่ในหัวโพนเนาะมึงแน่นี่
มึงเนี่ยผูกทั้งหนักเจ้าให้เก็บสนั่นเลย
ว้า ว นี่พี่น้องเขาก็สิหาเลาะไปเรื่อยๆเนาะ หลังจากที่มื้อเช้านี่บ่าวจอนเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็เมือเอาเห็ดเมือเนาะพี่น้อง ข่อยกับเอื้อยก็สิไปหาต่อเนาะ อืม
เก็บไว้นะสักการพยานได้เฮ็ดลายค่ะ
มานมานมานพี่น้อง <sighs> พ่ออีกแล้วพี่น้อง บ่อนใกล้กับบ่อนเอื้อยเพิ่นเอาพี่นี่แหละเนาะ มันออกบ่หลายพี่น้องออกหยุ่มละสามสี่ดอกห้าดอก เขี่ยหาจนเมื่อยจังพ่ออีกพี่น้องเอ้ย นี่เนาะกำลังหูพี่น้องเอ้ย เห็ดสามดอก เอื้อยเพิ่นเล็มขี้เก่าก็จะเอาวานนี่เนาะพี่น้อง
นี่แหละจอบคู่มือคู่มือค่ะ
จอบคู่มือคู่มือบัดวานนี่มาซ่าน้อยหนึ่งคนเอาจุบๆอยู่บ่
เออ
ก็เจ้าซับเอาจุบๆอยู่พี่น้องเพิ่นมาซ่าโพดปกติก็มาเบิ่งซุมือแต่ว่ามันยังบ่ออกนะบัดวานนี่มันออกเพราะว่าก็เจ้ามาก่อนก็เจ้าได้ไปเนาะ
โอ
อีกเล่มอันเก่าพี่น้อง
้ รับจุบจุบจุบ
พอได้ตื่มกันบ่ละเล็กละน้อยอะไรพี่น้องเอ้ย เอื้อยเพิ่นก็พ่อเฮ็ดอีกแล้วพี่น้อง มันไปตองลามจนสูงเนาะคนบ่เห็นเนาะ
อืม คือน้อยเดี๋ยวเนาะ
เท่านี้บ่
ดอกบ่ใหญ่
ดอกบ่ใหญ่เริ่มจากบานแล้วเนาะ พี่น้อง
ยังกินตีน
พี่น้อง
หามึงดู
ได้ตื่มกันมองละสี่ห้าดอกเนาะ อันนี้คือหมูอันโตที่มันออกมากินเนาะพี่น้อง อยู่ตะพังห้วย
บัวลายก็บอก บัวลายก็บอก
หักบ่ลายดอกพี่น้องเอ้ย อืมดอกยาวๆน้อยๆยาวๆเนาะ
นี่
นี่อ๋อพี่ได้ดอก
พี่น้อง
คนก็จะหาทางเทิง
อ่ะ
ออกทางลุ่มเนาะพี่น้อง ออกอยู่โพน
ข่อยหาเจ้าหา
โพนตะพังห้วยพี่น้อง
ไม่ใช่ดอกน้องนั่นน่ะ
อะไรอ่ะ
ดอกสามดอก
มันลามลงมาลุ่มเนาะ
หาเจ้าหาอยู่เด็ด ใครก็อยากได้เงินเฮ้ย บติเลยนี่เด้
บอลละเล็กละน้อยก็พอได้ตื่มกันนี่เด้นี่
งามอยู่เด้
ว้าพี่น้อง ทั้งที่ดอกบ่ใหญ่ก็งามอยู่เนาะ ดอกมันแลบๆนะ พอได้ตื่มกันเนาะ พอได้ตื่มเลยเด้พี่น้องนี่ ตื่มบอลละเล็กละน้อยก็ได้หลายเติบเลยเนาะ
มันออกมาจากฝั่ง
พอเฮ็ดอีกแล้วพี่น้อง
พี่น้องเห็นมาคงอยู่พี่น้อง
ว้าตะ เบิ่งพี่น้องมาเลย
เอากันพี่น้องกุก
บานหมดแล้วพี่น้องมีบ่ทางผู้มีบ่มี
อืมมาดู
ว้าลามมาฮอดผู้พี่น้อง
ลายเลยปะ
ลายเลย
เอาเอาเอา
มันมีใบตองตอนมันจูมคนบ่เห็นพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวคอยจะเก็บด้วยพี่น้อง ดอกน้อยเนาะ
ดอกบ่ใหญ่เนาะอยู่นี่เนาะก็ยามันขยำได้พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเก็บ
ว่าแต่แม่นพ่อมันดีใจเบิดเนาะ นี่จุ่มนี่แมงอันนี้กัดเบิด เก็บเห็ดก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้เอื้อยมันเก็บเนาะ พอได้ตื่มกันไปหนึ่ง
แข็งนะบานแข็งนะมันเป็นบานอ่อน
มันเฮากะบานได้ มันเฮากะบานมื้อนี้วานนี่น่าเสียงจูมอยู่นี่
จูมอะไร
จูมสูงๆเบิ่งทรงมันบานยังบ่คักปานใดหน้านี่ อยากหูหน่อยจักหน่อย
เอาสิบ่เอาตีนมันดอกเพราะว่ามันเหี่ยวตีนมัน
ป้าพี่น้อง นี่พี่น้องเห็นบ่ งามงามงาม
ยังเรือบานอยู่
คิดเอะใจเอ้ยหลายปีที่แล้วมันเคยออกนะนี่เออ
นี่นี่นะ
เคยออกมาเลี้ยงควายเลยอัน พ่อดอกจูมมันแต่ก็มาเบิ่งซื่อว่าเอ้ยยังเปลี่ยนหม่องออกออกเฉย นี่พี่น้อง หอมบ่เฮ็ดปวกโอ้ตาคว่ำ
เต็มกระตาแล้ว
เนาะ
เปิดหูเปิดตาเปิดหูเปิดตา
<laughs> เปิดเปิดให้เลยเด้
เปิดหูเปิดตาให้แน่
จมอยู่พี่น้อง
เปิดหูเปิดตาให้แน่ว่ะ
เปิดหูเปิดตาให้แน่รถย่างมาแล้วเฮ็ดจึกเผือก
เปิดให้แล้วบัดนี้
เอาไปหนึ่งแซ่บพี่น้องเอ้ย หาเฮ็ดนี่ก็บ่ได้ธรรมดาได้หาไปนำกับคอนำเพิ่นไปนำ
ขอเอานะ ขอน้ำแม่ธรณี
ขอหน่อยเด้อทานให้หน่อยเด้อ
เปิดหูลูกอย่าเด้อเปิดตา
อ่าอ่า
ให้ลูกเห็นให้เด้อว่ะ
บ่ได้แม่นหาธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ยหาเฮ็ดนี่ก็ได้
ลงมาสิเด้อ ขึ้นบ่ได้เห็นไหม
ก็ไปตองกกเลยพี่น้อง
มันอยากเหลืองเลยนะ นะ
ดอกจุ่มให้เห็นเนาะมันบานแล้วมันแต่มื้อซืนนี่พู้นล่ะว่าเฮ็ดอัน
งาม มันมีดอกออกก่อนหมู่เลย มันอยากเหลือง
นี่
ไปหนึ่งเห็ดชม
หนึ่งเห็ดส้มหนึ่งจำแจ่วพี่น้อง เนาะ
เห็ดเดือกเผือก
มันก็ลายเติบเลยเนาะบาน
โอ้หลายแล้วสิมันดอกบัวใหญ่แล้วเนาะ
บักลายเนาะ ดอกสำเพ็จปลูกจิกเนาะ สำเพ็จปวกอันน้ำแกงจักหน่อยเด้พี่น้อง
บ่ซับเขาก็ได้เพราะว่ามันตีนมันเหี่ยวเนาะ
ดึงเอาก็ได้เพราะว่ามันดอกบานแล้วตีนมันก็แบบ ดึงง่ายๆเนาะมันเหี่ยวตีนมัน
อืม
นี่อ้า หอมมาเลย
มาเชาะเหาะแหะ
กินเห็ดปวกนี่หอมหอม เปิดเบิ่งอีกเด้อ
โอ้ ห้องอึดอัด
นี่พี่น้องเฮ็ดก็ได้ได้ตื่มขึ้นมาแล้วได้เนาะตื่มกันพอได้กินเนาะพี่น้อง ครอบครัวใหญ่บ่มีแนวกินก็
กินเฮ็ด
เฮ็ดออกก็พอได้กินเฮ็ดพี่น้องเอ้ยอึดแนวกินเนาะนี่เด้
ได้หลายเลยเดี๋ยวนี้ ไปเลาะเบิ่งอีก
เออหลายเติบพี่น้อง
ต้องได้เลยจักหมูจุงๆงามๆนี่ มันสิไปใส่
พ่ออีกแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวตัวนี้ดอกน้อยเนาะ
มันเอาก็แตกเหิบเนาะเห็นมันแตกเหิบมานะ
แต่เถอะเอา
เอาหรือบ่เอาคนอื่น
ปะไว้ในป่าบ่มั่นใจเด้
คนอื่นก็เอา
อืมแตงพอดีกรุบกรับ
คนอื่นเอาได้นี่ น้องซับหัวนะ
นี่ จะได้อีก
นี่พี่น้องจงไว้บ่ยั้งเนาะโอ้ยชับเลยดอก ชับตัวละมุนเบิด มันกำลังแตกเหิบของง่างเลย แต่พวกคนเขี่ยแตกแตนเห็นบ่บ่อนกับเจ้าคุดเบิ่งเห็นบ่ฮะ คนวุ่นๆพี่น้องเอ้ยหาเห็ดนะ โอ้เห็ดอีกแล้วพี่น้อง พุ่นพุ่นพุ่น
คนกลายไปบนอุดรัด
ดอกจุ้มพุ่นพี่น้องพุ่น
โอ้ผักอะไรงามงาม ใส่กระตาเนาะ
ย้อนแสงก็ต้องขอโทษขออภัยนะพี่น้องแสงตะเวนเนาะ นะพี่น้อง
อื้อหือ
ว้าพอดีหาบ้างอีก ลายกว่านี้นะกว่าที่บอกว่ามีเท่านี้ หักอะไรพี่น้อง ตะพังห้วยเนาะ
อืม
บ่อนมันเคยออกมาเบิ่งว่าจึกเพือกอยู่พี่น้องเอ้ยคนเพิ่นบ่เบิ่งเนาะ
พี่น้องอือหือ
ว้า
คนตายเนาะ
เอามือเขี่ยเบิ่งไม่ตองจะมันหัก เบิ่งออกมาเบิ่งอันนี้ก่อนนะเพิ่นว่า ลงมาส่องเบิ่งบ่เห็นอะไรมันเคยออกเด้ จักพวกเขาเจ้าจังได้เขาอยู่บ้านหลายปีเขารู้จักบ่อนเอาเนาะ
อืม
เขาเลยได้หลายพี่น้องบางคนได้เมื่อวานนี่ได้แปดโลผู้เดียว ได้พันกว่าบาทพี่น้องก็เจ้าขาย
โลละสองร้อย
โลละสองร้อย อ่าคักอันนี้ดอกบานอันนี้เอาละ
อืม
ชูงเติบแล้วเนาะเขาบ่ซ้ำนี่บ่ได้เห็นเลย
อืม
มันไม่ตองหลาย อยู่ในแถวกอหน่อไม้พี่น้องเอ้ยมีแต่ใบหน่อไม้เนาะ อืมคักอะไร หมูน้อยหนึ่งบ่มีอีกบ่ยา
แล้วมันล้ามมาสองสามดอกนั่น
เออ เดี๋ยวพี่น้องให้เอื้อยเพิ่นซับเนาะ ข้าวเช้าก็บ่ทันได้พากันกินพี่น้องหาเห็ด มื้อเช้านี่บ่าวจอนเพิ่นก็มานำแล้วก็เอาเห็ดให้แล้วก็ให้
เห็นแล้วก็ม่วน
ให้เพิ่นถือเห็ดมาก่อนเนาะ เขาก็มาหากันสองคน นี่นะพี่น้อง
เบิดแล้วบ่
เบิดแต่บ่หาเปิดเบิ่งบัดนี้ เบิ่งนะพี่น้องเห็ดป้า นี่เด้พี่น้อง ได้ตื่มกันพี่น้อง ดอกกำลังเริ่มสิบานถ้ามื้ออื่นนี่บานแล้วนี่ ได้หลายเติบเลยเด้พี่น้องเอ้ย พอได้กินเนาะนี่ ถึงสีดอกบัวใหญ่ก็ยังไข่ยังดีกว่าบ่ได้พี่น้องเอ้ย เอื้อยเพิ่นมาพ้อเห็ดอีกแล้วพี่น้องแต่ดอกใหญ่ๆแต่หัดบ่หลายเพราะว่าหน้าสีโตมันพ่นใหม่เพิ่นเอาวานนี่เนาะ
จุ่มเดียว
เอื้อยนี่แหละเป็นคนเอาวานแต่อันนี้
เอาแถวนี้แล้ว
เอาใกล้ๆแถวนี้นะพี่น้องแต่อันนี้แบบว่าโตมันออกใหม่ออกตำลังอะนะเนาะ ป๊าด งามเลยพี่น้องเอ้ย ได้ตื่มกันบ่ละเล็กละน้อยเนาะ เบิ่งเลยพี่น้อง ว้า เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด สะออนสะออนพี่น้องเอ้ย
เบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งบ่เขาไปไปโคมเบิ่งจ้ะ
ถ้าบ่อนได้แบบมันเป็นดินแบบอันนั้นมันก็สิดอกใหญ่พี่น้อง
อ๋อ
นี่เนาะ งามอะไรป้าตะ โอ้พี่น้องเอ้ย
เลยก็
พ่ออีกแล้วพี่น้อง
ที่เก่า
ที่เก่าเอื้อยเพิ่นเอาวานนี่เนาะ มื้อนี้มันขึ้นใหม่อีกพี่น้อง
ดินแข็ง
ตัวมันพ่นใหม่ ตีนหักว่าตัวน่ะ มันคาไม้มันเปๆเนาะ
มันจะกระโดด
นะพี่น้อง เห็นแต่ดอกเปๆ มันดินแข็งดินโพนเนาะ ดินแข็งแต่ว่าดอกใหญ่อยู่ได้ นี่ตีนมันใหญ่ โอ้พี่น้อง คมไว้ก่อน คือบางคนขุด จนเห็นหอดหางปวก ตื่มกันไปพี่น้องไว้บ่ละเล็กละน้อยนี่พี่น้อง มันจะดอกน้อยเนาะนี่เนาะที่ก็บ่พอก็ยามัน จุ่มเดียวนี่ ดีสิหาเบิ่งพี่น้องเอ้ย เห็นจุ่มเดียวบ่ฮู้มันสิ ลางเทื่อมันก็ออกยายไปบ่ละจุ่มละจุ่มลางเทื่อมันก็ออกเบิดเท่านี้แล้วแต่บางบ่อนเนาะ
ดอกน้อยอะไร ดอกบ่หมกบ่ไม้ไปจังนะคือว่าแล้วพ้นบ่ตรงหำเด้
บางบ่อนก็สองโลสามโลยังมีเลยบ่อนหนึ่ง
อืม ดอกใหญ่เนาะ
อืม
บางบ่อนแล้วก็บ่อนละสองสามโล
อืมดอกแลบๆอัน
อันนี้บ่อนละห้าหกดอก
อือ ดอกแลบๆพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกในกระตาก็ได้หลายเติบเลยพี่น้อง มีทั้งดอกจูมดอกบานดอกกำลังสิบานเนาะ อันนี้คือบ่อนอัน บ่อนเก่าที่เอื้อยเพิ่นเอาเนาะพี่น้องเฮาก็มาหาเบิ่งอีกเนาะ มื้อเช้านี้แต่เช้ามืดเฮาก็มาเบิ่งแล้วแหละแต่ว่า มันมืดมันเลยบ่เห็นนะพี่น้องเอ้ย บ่อนเก่าเอาแล้วก็มาเล็มก็พอได้เล็มอยู่พี่น้องถ้าบ่อนคนอื่นเอานะบ่บ่ได้เล็มเลยเกลี้ยงคัก ป้านี่ลายดอกอยู่ได้พี่ฟู กู อยากกะหัวพี่น้องเบิ่งแน่พี่น้องอันนี้คือบ่อนเพิ่นขุดเอาเช้านี่บ่อนเอื้อยเพิ่นขุดเอาเช้านี่
นี่นี่เบิ่งได้นี่
แต่พัดเฮ็ดออกแล้วพัดบ่เห็นอ๋อ
ความงาม
เบิ่งแน่นี่นี่นี่บ่อนไผขุดเช้านี่นี่
มันค่อยนี่แล้วนะ
นี่นี่นี่ จะสิซับฮอดเฮ็ดยังบ่เอาเบิ่งแน่ลายดอกอยู่ได้ลามมาได้ มันมืดเนาะมันบ่เห็นมาแต่เช้าโพดพี่น้อง
นี่จ้ามันกำลังแตก
นี่เด้นี่ ลายดอกเลยพี่น้องเอ้ย ซับเห็ดก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้
กำลังแตกกำลังแตกเขาฝึก
โอ้ดอกงามๆเลย ว้าว
ว้าวพี่น้องว้าวจะขุดเอาขามันว่าในเสียมเขาบ่ได้ค่ะ
อือ บ่อนอวบก็อวบได้เห็ด บ่อนดินมันแห้งๆแข็งๆมันก็บ่อวบพี่น้อง อ๋อนี่แห้งผักติดกัน
ว้าว
ยอดสุดยอดหาเห็ด
อืม
โอ้
อืม อืม
อ
อืมื
ม ผักอีหลีคุณน่ะพี่น้องมา
อืม
หามึงอีก ดอกยาวๆอวบๆพี่น้อง ผักขนาดพี่น้องเอ้ย
งามมาก
ดอกจูมันนี่ได้ในนี่ตื่มกันเนาะพี่น้อง ได้บนอันเอื้อยเพิ่นเอา แล้วก็มื้อนี้มันขึ้นใหม่อีกได้บักหลายพี่น้องมีแต่ดอกจุ่มๆใหญ่ๆเนาะ เพราะว่าอันนี้เขาก็ใกล้สิเมื่อแล้วมาเบิ่งในนี่แล้วก็สิเลาะเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าเนาะหิวน้ำหิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย สะอ่อน รสชาติหวานค่ะขนาดได้พี่น้องเฮ็ดนี่ อ้าตอ เฮ็ดเขาก็ได้หลายเติบเนาะพี่น้องบัดนี้เขาก็สิเมื่อแล้วเนาะหิวน้ำแห้งแล้วข้าวเช้าก็บ่ทันได้กินพี่น้องเอ้ยแต่เฮ็ดก็คือสิบ่ได้ขายหรอกพี่น้องเพราะว่าครอบครัวใหญ่หลายคนบ่มีแนวกินเอาไว้กินก็ยังสิบ่พอเนาะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สะพอนก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดสั่นกระดิ่งให้สะพอนเด้อพี่น้องขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังใจสะพอนและพบพ้อกันคลิปหน้าพู้นแหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วไปกับภาพเฮ็ดนี่แหละพี่น้องเอ้ย สบายดีสวัสดีพี่น้อง